นิยายสิบตอนของลูกไม้คนเดิม สายลมหนาวทุ่งข้าวบ้านโพนทอง ตอนที่สี่ ลานข้าวขี้ควายและความอบอุ่นของหมู่บ้าน เช้าวันลมหนาววันถัดจากเกี่ยวข้าว พ่อกับอารวมถึงผู้ชายอีกสองสามคนเดินขึ้นไปบนเนินที่ทุกคนนั่งกินข้าวเมื่อกลางวันเมื่อวานนี้ พ่อยกจอบขึ้นพาดบ่าหันมาบอกกับอาเบาๆ ปีนี้ต้องทำลานให้ดีๆหน่อยเดี๋ยวฝนหลงฤดูมาตกอีก เดี๋ยวข้าวจะเสียหายได้ อาหัวเราะรับ พี่ชาย ถ้าฝนตก ตอนนี้ละแย่แน่ๆเลยมันก็ชอบมาตกช่วงเรากองข้าวตีข้าวซะด้วย คงต้องเตรียมผ้ายางไว้คลุมกันฝนไว้ด้วยล่ะครับ ก็ผู้ใหญ่พากันหัวเราะเบาๆก่อนเริ่มลงมือถางหญ้าและปรับหน้าดินให้เรียบที่สุด งานหนักของเด็กๆส่วนบุญมาและพี่ชายและลูกพี่ลูกน้องอีกสองคนได้รับภารกิจใหญ่ ในการขนขี้ควาย จากคอกลุงโตมาไว้ทาลานโอ้ยกินแรงเกิน ลูกพี่ลูกน้องคนเล็กยกแขนปิดจมูกจนตาเหลือบมองบนฟ้าพี่ชายหัวเราะ มื้อนี้จะกินปลาแดกเด้อเดี๋ยวกิน กินมันตีกันตายพอดี <laughs> หัวเราะกัน บุญมายืนทำหน้าเหยเก และบ่นเสียงอ่อน อ๋อมันเหม็น ขี้เดียด หนูกลัวขี้ควายมันติดเล็บ พ่อก็ยืนไกลๆตะโกนมา กลัวก็ล้างออกอย่ากลัวงานเดี๋ยวสิได้ฮู้จักเฮ็ด ลานข้าวตอนใหญ่ขึ้น เสียงผู้ใหญ่หัวเราะสนุกสนานเหมือนฟังเด็กบ่นเป็นเรื่องปกติของทุกปี เด็กๆผลัดกันเข็นรถขี้ควายสามคันเล็กๆ เต็มๆรถเหงื่อเม็ดใหญ่ๆไหลตามใบหน้าลงมาจนถึงคอแม้ลมจะหนาว ก็ตาม ทาลานกลิ่นขี้ควายที่ผูกพันคนชนบท เมื่อเอาขี้ควายมากองบนลานแล้วทุกคนต้องช่วยกันเกลี่ยให้เป็นกองเล็กๆจากนั้นก็เอาน้ำจากบ่อใกล้ๆมาราดให้เละ กำลังดี อาหันไปเรียก เอา ไผบ่ขี้เดียดบ่ย่านกับมาซอยกันยำขี้ควาย ถอดเกลือมาโลด ชายหนุ่มอยู่คนหัวเราะ โอ้ยตีนข่อยสิหนาวจนซาแกเหม็นอีกละมือนี่ แต่ทุกคนก็ยอมถอดรองเท้าลงมาย่ำขี้ควายด้วยเท้าเปล่าอย่างสนุกสนาน เสียงแจะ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 ดังทั่วลาน กลิ่นขี้ควายฉุนจนบุญมาทำท่าจะอ้วกนอนหงายหลัง เด็กคนอื่นๆหัวเราะกลิ้ง พ่อก็ตะโกนแซว บุญมา โตบ่ต้องมายืนแถวนี้ ไปหาเฮ็ดปี่ต้นข้าวเล่นพุ่นไป เดี๋ยวสิฮากขี้แตกขี้แตนอีก เด็กชายรีบเผ่นไปเลือกต้นข้าวที่พอเหมาะ ทำปี่ต้นข้าวและเริ่มเป่าปี้ปี้ปี้แปปี้ปี้ปี้แป ดังเล่นทั่วท้องนา ผู้ใหญ่ได้แต่มองและยิ้มส่ายหัว เด็กน้อยหนีงานคือเก่ากันเบิด อาพูดขำๆ พ่อยิ้มตอบไป ให้มันมีความจำดีๆไว้ก็พอละ ใหญ่ขึ้นมันสิพากันเฮ็ดเองเป็นเองดอก เมื่อทาลานจนผิวเรียบเนียนแล้ว ทุกคนยืนมองผลงานด้วยความภูมิใจ เรียบหนาดีแล้ว ปีนี้ลานแข็งแล้วก็หนาดี ผู้เฒ่าคนหนึ่งเอ่ยชม พ่อยิ้มอย่างภาคภูมิใจ บ่ได้งามเพราะข้อยผู้เดียวดอก ก็งามญ้อนพวกเฮาช่วยกันเฮ็ดนี่ละ ลานต้องรอแดดอีกสองสามวันให้แห้งสนิท พอจะรับฟางข้าวฟ่อนหนักๆได้ แล้ววันกู้ข้าว เสียงเหลาเสียงหัวเราะและกลิ่นฟางแห้งก็มาถึง รุ่งเช้าพ่อกับอาเตรียมตอกไม้ไผ่ที่ปู่เหลาไว้ให้ พ่อพูดเบาๆระหว่างแช่ตอกในถังน้ำ ตอกดีก็คือหญ้ามัดใจคน ถ้ามันกรอบไปก็ผูกรั้งกันบ่ได้ อาหัวเราะ โอ้ยพี่นี่ก็เว้าเป็นคำโคมไปเรื่อย เจ้าสมบัติสำนวนเนาะ จากนั้นทั้งสองก็เริ่มเดินเลาะทุ่ง มัดข้าวเป็นฟ่อนตามแนวที่เกี่ยวไว้ ขนฟ่อนขึ้นลาน งานที่ทั้งเหนื่อยและทั้งสนุก แม่กับอาสะใภ้ยกปิ่นโตให้กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่ว กินก่อนลูก เดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งสิเดือดร้อนหมู่เขา แม่ยื่นกระติบข้าวให้บุญมา เด็กชายยิ้มกว้างเพราะหิวจนท้องร้องแล้ว หลังอิ่มทุกคนก็เริ่มขนฟ่อนข้าวขึ้นลาน เสียงไม้เหลาแทงเข้าไปในฟ่อนข้าวดังปึ๊กปึ๊ก เสียงคนหาบร้องฮึบฮึบ เสียงผู้ใหญ่สั่งกันไปมา เสียงฟางเสียดสีกันเบาๆ พ่อให้ไม้เหลาอันเล็กสำหรับเด็กๆ เอ้าบุญมา มาลองมึง หาบไหวบ่นี่ เด็กชายลองยกแล้วเซไปด้านข้าง พี่ชายหัวเราะ โอ้ยบักน้อยเอ้ย สิเอาฟ่อนข้าวหรือสิเอาเจ้าของขึ้นไปกองเทิงลานเนี่ย บุญมาพองแก้มเถียง เอ้าก็มันหนักอยู่เด้พี่ ข้าวมันฟ่อนใหญ่ยังยังนี่ แต่พอทำได้สำเร็จก็ยิ้มกว้างจนลืมเหนื่อย ด้านลานแม่กับอาสะใภ้ช่วยกันเรียงฟ้อนข้าวอย่างเป็นระเบียบ อาสะใภ้บอก หันฮวงข้าวเข้าลานเด้อ อย่าให้เม็ดหล่นออกไปข้างนอก เสียดายกว่าจะได้เกี่ยวคอยมาตั้งหลายเดือนแล้ว แม่ก็ตอบว่า อันนี้ก็คือทองของเฮาเนาะ ต้องรักษาให้ดีๆ ยามเย็นคน ยามเย็นของคนทำนาที่อบอุ่นเสมอ ฟ้าเริ่มเป็นสีส้มทอง พ่อเช็ดเหงื่อพลางยิ้ม อ้าว เหลืออีกนิดเดียว จะได้พักแล้วเด้อหมู่เฮา แม่เก็บปิ่นโตกลับบ้าน ไปเตรียมข้าวเย็นให้ทุกคน วันนี้ทุกคนจะได้กินข้าวเย็นที่บ้านของบุญมา พวกผู้ชายนั่งพักบนลานข้าวคุยกันไป เอาเหล้าขาวมาแผ่ แก้เมื่อยกัน ตามวิถีชาวไร่ชาวนาเวลามาช่วยงานกัน คุยกันไป เอาเหล้าขาวมาแผ่ แก้เมื่อยกัน ตามวิถีชาวไร่ชาวนาเวลามาช่วยงานกัน มีเสียงลมหนาว มีแสงสุดท้ายของวัน และมีความภูมิใจที่ไม่มีคำไหนบรรยายได้หมด ฤดูเก็บข้าว คือฤดูที่ความเหนื่อยถูกแทนที่ด้วยความสุขเสมอ จบตอนที่สี่